อย่างโหด ประจักษ์ชัยจัดหนัก งัดหลักฐานเด็ด จากนี้เราไม่ควรเรียกว่าครู จากกรณีดราม่ารักสามเส้าที่จบลงแบบไม่ค่อยสวยมากนัก สำหรับคู่รักของครูไพบูลย์แสงเดือน สามีของนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ได้จุดไฟดราม่าเดือดขึ้นมาอีกครั้ง หลังครูไพบูลย์ลุกขึ้นมายื่นฟ้องอดีตภรรยา เอ๋มิรา ข้อหาหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหายหนึ่งล้าน จากกรณีที่เอ๋ไปออกรายการหนึ่ง แล้วมีการพูดถึงอดีตสามี ด้วยข้อความที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ล่าสุดประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลง ไหทองคำเรคคอร์ด ต้นสังกัดของเอ๋มิรา ได้ปรึกษากับทนายเก่ง เตรียมยื่นฟ้องกลับพร้อมงัดหลักฐานเด็ด ต่อมาในห้างไหทองคำได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กพร้อมแท็กเอ๋มิราว่า แฮชแท็ก จากนี้เราไม่ควรเรียกว่าครู เพราะท่านลาออกจากอาชีพครูแล้ว มันจะทำให้องค์กรครูสถาบันครูเสียหาย เพราะญาติพี่น้องเพื่อนพ้องผมก็เป็นครูเยอะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ณ บ้านผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่ง มีการแจ้งความและตกลงไกล่เกลี่ยกันกับผู้เยาว์อายุ สิบหก ปี และเมื่อสามปีที่แล้ว ผู้ชายคนเดียวกันนี้มีการกระทำกับเด็กอายุ สิบสี่ ปี ถ้าในปัจจุบันผู้ชายคนนี้ยังไม่ลาออกจากครู ท่านจะอาจมีตำแหน่งครูผู้ชำนาญการ พี่ๆทนายหลายๆท่านยังไม่มีข้อมูล ค่อยติดตามไปเรื่อยๆครับ อย่าเพิ่งวิพากษ์ถ้าไม่รู้จริง มันจะเข้าข่ายหิวแสง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย